สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับหนุ่มครูคอม วันนี้อากาศแจ่มใส เย็นสบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหนุ่มมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังคะ
วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องอีเมล ในสไตล์หนุ่มครูคอม ให้พวกเราได้เข้าใจกันนะครับ
ว้าว ดีเลยค่ะ เพราะทุกวันนี้พ่อแม่ ตายายที่ไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ต ก็บ่นเรื่องอีเมล อีเมล กับอีเมลข้างบ้านคนเดียวกันไหม จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ต้องหาอีเมลมาใส่
ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักประโยชน์ของอีเมลกันก่อน ว่าอีเมลมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันเราอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่าง ชีวิตครูหนุ่มมีงานทำเพราะมีอีเมล ใช้โทรศัพท์ จับพิกัดที่ดินหรือสถานที่ที่เราต้องเดินทาง ก็เพราะมีอีเมล ไปติดต่อสำนักงานที่ดิน โอนโฉนด หรือขอหนังสือรับรองออนไลน์ ก็เพราะมีอีเมล มีใบขับขี่รถยนต์ มีใบประกอบวิชาชีพครู ก็เพราะมีอีเมล โดยเฉพาะที่ผมสามารถสอนได้ทุกที่ ทุกเวลาในรูปแบบออนไลน์ ได้เพราะมีอีเมล โดยทั่วไปแล้ว เราอาจมีอีเมลคนละหนึ่งอีเมลก็ได้ แต่สำหรับผมแล้วที่ผมจำได้และใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ อีเมลครับ
ว้าว อย่าบอกนะคะว่า ครูหนุ่มใช้แต่ละอีเมลทำแต่ละเรื่องในการดำเนินชีวิต แล้วครูหนุ่มจำรหัสอย่างไรคะ
ที่ว่า ยี่สิบ กว่าอีเมล เพราะเมื่อก่อนเราต้องไปสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ต่างๆ ผมเลยต้องสมัครเมลในแต่ละเว็บไซต์ไว้ครับ ส่วนรหัสผ่าน แรก ๆ สมัยเรียนปวส ใช้ thaimail ดอท คอม กับ chayo ดอท คอม ก็จำไม่ค่อยได้ แต่พอได้ใช้บ่อยๆ เราต้องรู้วิธีตั้งเพื่อให้เราจำได้ง่ายครับ
อ๋อ แล้วครูหนุ่มตั้งชื่ออีเมลกับรหัสผ่านอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเทคนิคการตั้งอีเมลเพื่อการจำง่าย ผมก็จะตั้งตามชื่อภาษาอังกฤษของผม เช่น กดสริน at hotmail dot com กดสริน at gmail dot com กดสริน at brcc dot ac dot th กดสริน at brccics dot ac dot th ส่วนหนึ่งก็ใช้ชื่อเล่น เช่น num num หนึ่งหนึ่ง at hotmail dot com num underscore crucom at hotmail dot com สำหรับชื่อซ้ำหรือระบบแจ้งว่ามีคนใช้แล้ว ผมก็เติมตัวเลขใส่ด้านหลัง เป็นเลขจังหวัด หรือเลขพศเกิด ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นข้อความที่ผมใช้ประจำ บวกตัวเลขบ้างตามกฎของแต่ละเว็บครับผม ที่สำคัญทำไมผมต้องมีอีเมลเยอะแบบนี้ เพราะ mail at gmail dot com และ at hotmail dot com เราจะได้ Drive ออนไลน์มาใช้ฟรี ๆ ในมือถือและในคอมพิวเตอร์ สมัยก่อนผมจะสแกนเอกสารประจำตัวที่ใช้สมัครงาน ไม่ว่าจะเป็นวุฒิการศึกษา ทะเบียนบ้าน สำเนาบัตร เอกสารสำคัญต่างๆ ส่งเมลถึงตัวเอง เวลาผมลืมเอกสาร ผมก็สามารถไปริ้นที่ร้านได้เลย ทุกวันนี้อยู่ใน Drive ออนไลน์ทุกอย่างแล้วครับ เป็นที่มาของคำว่า ชีวิตผมอยู่กับอีเมล Facebook Line TikTok YouTube ก็ใช้อีเมล
ว้าว งั้นก็แสดงว่า ไฟล์งาน รูปภาพ วิดีโอ เอกสารต่างๆ ที่คนทั่วไปเก็บไว้ใน Flash Drive หรือ Hard Disk หรือ External Hard Disk ครูหนุ่มเก็บไว้ใน Drive ออนไลน์หมดเลยเหรอคะ แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะ
ใช่ครับ ไฟล์งาน เอกสารการสอน เอกสารต่างๆ ทุกอย่างที่ใช้คอมพิวเตอร์ และมือถือทุกเครื่อง แท็บเล็ตของผมอยู่ใน Drive ออนไลน์ ถ้าเป็น Gmail ก็เป็น Google Drive ถ้าเป็น Hotmail ก็เป็น OneDrive ข้อดีของการมีเมลและมี Drive ออนไลน์ มือถือผมทุกเครื่องที่ล็อกอินอีเมลนี้ คอมพิวเตอร์ที่ผมไปนั่งไม่ว่าจะของใคร ผมแค่ไปล็อกอินเมลผม เหล่านี้ผมก็สามารถเปิดไฟล์ หรือใช้ข้อมูลประจำตัวผมได้เลย ส่วนปัญหา สิบ กว่าปีก่อนก็มีนะครับ อินเทอร์เน็ตช้า ข้อมูลไม่ sync กัน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีครับ
ว้าว จากที่พวกเราได้สังเกตและเห็นสไตล์การดำเนินชีวิต การทำงานของครูหนุ่ม ที่เป็นบุคคลที่ทำหลายหลายอาชีพ ทำหลายอย่างมาก จุดเริ่มต้นที่ทำแบบนี้ได้ เพราะมีอีเมลนะคะ งั้นพวกเราต้องรีบสมัครเมล โดยใช้ชื่อเมลที่เราจะจำได้ง่าย และรหัสผ่านที่เราจะไม่มีวันลืมกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ผมเพิ่มเติมให้อีกหน่อยสำหรับเรื่องประโยชน์อีเมล เพื่อให้เข้าใจง่ายว่าเราจะมีเมล at sign อะไรบ้าง Mail at Outlook at Hotmail เป็นของค่าย Microsoft ใช้กับ Windows ใช้กับ Microsoft Office ใช้กับโปรแกรมเข้าอินเทอร์เน็ตที่ชื่อ Microsoft Edge หรือ Internet Explorer เก่า ได้พื้นที่ออนไลน์ OneDrive ฟรี ไว้เก็บเอกสารสำคัญ Mail at Gmail เป็นค่ายของ Google เหมาะสำหรับแอปพลิเคชัน Google ต่างๆ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาชีวิตผมง่าย เพราะเมลค่ายนี้ YouTube Google Classroom ที่นักศึกษาเรียนออนไลน์ได้ตั้งแต่ยุคโควิดมา และที่เป็นพระเอกและขวัญใจนักศึกษา คือสอบออนไลน์ด้วย Google Form ครับผม เป็นไงบ้างครับ นี่แค่เรื่องอีเมลที่เป็นจุดเริ่มต้นของไลฟ์สไตล์ชีวิตผม ที่ทำอะไรๆก็ดูเหมือนง่ายไปหมด เราลองไปทดลองดูนะครับ เออลืมไป จุดเริ่มต้นของพวกเราที่ใช้มือถือ Android ก็อีเมลเหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น at Gmail พอพ่อแม่แม่อาจจะไม่ได้สนใจ เพราะลูกๆ หรือร้านขายเขาทำให้ ตั้งแต่ซื้อมา แล้วไม่ได้จำเรื่องนี้เป็นปัญหาหลักกับคนกลุ่มหนึ่งเลยครับทำให้มีเฟซหลายชื่อ มี account ออนไลน์ต่างๆ เพราะพากันสมัครใหม่
ว้าว วันนี้เราได้ความรู้เรื่องอีเมล มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง โดยยกตัวอย่างกรณีครูหนุ่มได้เลยนะคะ และที่สำคัญได้รู้เรื่องอีเมลในมือถือที่เราใช้อยู่ ใช้ติดตั้งแอปต่างๆ ใช้เก็บข้อมูลออนไลน์ เมล Outlook ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือมือถือที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Microsoft เช่น Windows Microsoft Office Word Excel PowerPoint OneDrive Mail at Gmail เป็นของค่าย Google แม้แต่ที่เรากำลังสนทนากันอยู่ตอนนี้ก็ Google Studio เอ ไอ ที่นักศึกษาค่ายครูหนุ่มได้เรียนออนไลน์ ได้รู้ทุกเรื่องทุกที่ ตามสโลแกน คิดอะไรไม่ออกบอกหนุ่มครูคอม การเงินมีปัญหาเดินมาหาสาขาเรา ก็เพราะเมลของค่าย Gmail นี้สุดยอดมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับท่านที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม มาเรียนกับวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ของเราได้นะครับ เรียนเสาร์และอาทิตย์ สาขาเรามีเรียนออนไลน์ มีวิดีโอสอน มีใบงาน มีความรู้ในเนื้อหา ค่าเทอมไม่เกิน เก้าร้อยสิบ บาท ถ้าเกินนั้นผมออกให้ได้ครับ และที่สำคัญสำหรับกลุ่มคนที่อยู่ใน เอส ดี จี หนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มเปราะบาง ยากจน ขาดโอกาส แม่เลี้ยงเดี่ยว พิการ ต้องการศึกษาต่อ หรือต้องการพัฒนาอาชีพ มาหาเราได้ครับ พิมพ์คำว่า วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ใน Google หรือใน YouTube หรือในช่องทางค้นหาอื่นๆ เจอเราแน่นอนครับ ที่สำคัญเรื่องที่ผมสอนโปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆ ตลอดจนอีเมลที่จะได้ at brcc dot ac dot th ที่เป็นของค่าย Google และ at brcc dot iccs dot ac dot th นักศึกษาเราได้ฟรีนำไปสมัครใช้ในแอปอื่นๆ เป็นเวอร์ชั่นสถานศึกษาได้เลยครับ
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ มีช่องทางเรียนฟรี มีให้โอกาสสำหรับคนด้อยโอกาส แถมยังยกระดับคนที่เห็นโอกาสเป็นฐานให้ด้วย ดีนะเนี่ย ที่เรามีอีเมล เลยได้มีโอกาสมารู้จักกับคนชี้ช่องทาง พัฒนาตน พัฒนาอาชีพ จนนำไปสู่รายได้ได้ วันนี้ขอบคุณครูหนุ่มไอทีวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์มาก ๆ ค่ะ